คนที่รวยขึ้นรวยขึ้น เขาก็ถึงรวยขึ้นรวยขึ้น หรือทำไมคนที่ยากจนก็ทำไมถึงจนลงจนลง ถ้าคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยอะเอลลี่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาจะไม่คิดเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเงิน เขาจะไม่มีความกังวลใจเลยว่าแบบจะเงินพอไหมหรือฉันจะมีเงินจ่ายค่านั่นค่านี่ไหม และที่สำคัญก่อนนอน แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องคิดนั่นก็คือเรื่องเงิน เพราะคนที่เขามั่งคั่งคนที่เขามีอ่ะคือเขามีอยู่แล้วไงเขาเลยไม่คิด แต่คนที่ไม่มีก่อนนอนจะคิดอะไรคะ เรื่องเงิน ถ้าคุณเป็นคนนั้นอยู่นะคะ ลองสังเกตเองดูว่าเราเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ก่อนนอนน่ะ เราชอบคิดแต่เรื่องเงิน ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่แบบก่อนนอนชอบคิดเรื่องเงินน่ะ เอลลี่บอกเลยว่าต้องเปลี่ยนความคิด เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะ มันบ่งบอกถึงความรู้สึกขาด เพราะคุณคิดดูนะ ถ้าสมมติว่าวันนึงวันเนี้ยคุณเป็นคนนั้นแล้วจริงๆ คุณเป็นคนที่แบบโอ้โหมีเงินเหลือเฟือเลยจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะไม่คิดเรื่องเงินเลย เพราะว่าเรามีมากพอจนเราไม่ต้องกังวลถูกไหมคะ และที่สำคัญช่วงเวลาก่อนนอนนะเราคงจะไม่มากังวลกับมันว่าพรุ่งนี้เราจะมีตังไปจ่ายค่าข้าวไหมไปจ่ายค่าเทอมลูกไหมนึกออกไหมคือเนี่ยแหละมันเลยทำให้ทำไมคนที่เขารวยอยู่แล้ว เขาถึงรวยขึ้นรวยขึ้น เพราะเขารู้สึกมั่งคั่งอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ได้อยู่คลื่นไวเบชั่นที่แบบรู้สึกขาดเลย